หยุดทิ้ง ขายได้ หยุดทิ้ง ขายได้ หยุดทิ้ง ขายได้ ห้าบาท ครับ งานในวันนี้เป็นปฏิบัติการหยุดทิ้งกล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว ในหนึ่งปีเราทิ้งกล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว แปดหมื่น ตันต่อปี กล่องเครื่องดื่มใช้แล้วมีมูลค่ากิโลกรัมละห้าบาท แปดหมื่น ตันต่อปี เราทิ้งเงินไปปีละ สี่ร้อย กว่าล้านบาทครับ ทั้งหมดเราทิ้งไปแล้ว ห้าสิบ ปี เป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท มันน่าเสียดายจริงๆ ในส่วนของการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นปฏิบัติการสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ที โอ เอ วิทยาของอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นการเปิด สร้างวิธีการให้เด็กรู้ว่าเศษขยะทุกชิ้นเป็นสิ่งมีค่าเปลี่ยนเป็นเงินตาพัฒนาเศรษฐกิจเสริมสร้างชีวิตมลพิษไม่มีให้เขาหยุดทิ้งขยะแล้วให้เขาทราบว่า จริงๆแล้วโลกใบนี้ไม่มีขยะเลย มันเป็นเพียงทรัพยากรที่เขาไว้ผิดที่เท่านั้นเอง แล้วปฏิบัติการ กล่องเครื่องดื่มใช้แล้วนี่เองเด็กๆจะได้รู้ว่ามันมาสร้างคุณค่าแล้วสร้างมูลค่าอย่างไรมันสามารถนำมาแปรรูปเป็นกระดาษใช้ใหม่ได้กระดาษทิชชู่ได้ทำเป็นโต๊ะเด็กนักเรียนได้อีกครั้งหนึ่งหรือหลังคาบ้านครับ ทำประโยชน์ได้อเนกประสงค์นานาประการเลยทีเดียวครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้ความรู้ที่เด็กนักเรียนและพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ จะได้รับทราบว่าในวันนี้มีปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นแล้วนั่นคือการหยุดทิ้งแล้วนำมาขายได้ที่วงพาณิชย์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สาขาทั่วไทยอำเภอนางรองเรามีวงพาณิชย์สาขาใหญ่อยู่ที่เราต้องการเก็บทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการรับซื้อเหมือนร้านรับซื้อของเก่าทั่วไปนำทรัพยากรกลับมารีไซเคิลตามหลักการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนกับการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักของเศรษฐ circular economy ครับจากการสำรวจตามอัตราประชากรของคนจังหวัดบุรีรัมย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอนา อำเภอนางรองที่ที่เป็นอำเภอใหญ่มีเด็กนักเรียนอยู่จำนวนมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กล่องเครื่องดื่มใช้แล้วใช้ไปกับเด็กนักเรียนนอกนั้นใช้ไปกับ คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านเช่นกะทิตาต่างๆอย่างนี้นะครับน้ำส้มน้ำ น้ำผลไม้ดังกล่าวเนี่ยทั้งหมดเราคาดว่าเฉพาะอำเภอนางรองจะมีปริมาณถึงเดือนละ สองหมื่น กิโลกรัมครับ รับทราบว่ากล่องเครื่องดื่มใช้แล้ว ราคาเท่าไหร่ สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วงพานิช ดอท คอม ได้เลย ราคากล่องเครื่องดื่มใช้แล้วในวันนี้ ห้า บาท ห้า บาท ห้า บาทครับ หยุดทิ้ง ขายได้ หยุดทิ้ง ขายได้ หยุดทิ้ง ขายได้ ห้า บาท
ผู้ก่อตั้งบริษัทวงษ์พาณิชย์ที่ทำให้พวกเรามีอาชีพมาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายทุกๆคนนะครับ บริษัทวงษ์พาณิชย์นางรอง ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็หลายปีมาแล้วครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโบดนะครับ ถ้าทุกคนมีขยะ จะนำไปจำหน่ายก็เชิญได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ